ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my Jam Channel ก็อันนี้นะคะแจมมายอมรับเลยว่าแจมถ่ายคลิปเปิดไปแล้ว แต่เราเผลอลบไปนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปเปิดใหม่นะคะ โดยคลิปนี้นะคะแจมจะพาทุกคนไปดู a week of workouts with me นะคะ มาดูกันว่าทั้งอาทิตย์ของแจมเนี่ย แจมออกกำลังกายกี่วันทำอะไรบ้าง ออกท่าไหนบ้างนะคะ แต่แจมจะบอกเลยว่าแจมแบบ being real สุดๆ แบบจริงใจสุดๆ นะคะเอ่อมันจะมีช่วงหนึ่งที่แจมแบบว่า emotional เนาะก็บางวันก็ไม่ได้ออกนะคะ ด้วยสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แจมพยายามจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าเนี่ยคือชีวิตจริงๆ ของแจมคือการออกกำลังกายจริงๆ ของแจมไม่ได้แบบพยายามทำให้มัน perfect หรือว่า fake หรือว่าจริงๆ แล้วเราไม่ได้ทำแบบนั้นแต่เราถ่ายคลิปลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ของแจมเนี่ยแจมออกกำลังกายอะไรบ้างค่ะ
มาเริ่มต้นกันด้วยการ warm up บนลู่วิ่งเดินประมาณ ห้า นาทีนะคะ จากนั้นนะคะแจมก็จะเริ่มวันขาของแจมเลยนะคะ ท่าแรกนะคะก็คือท่า hip thrust นั่นเองนะคะ แจมจะเริ่ม warm up โดยที่ยังไม่ใส่น้ำหนักนะคะ ยกประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง จากนั้นเพิ่มน้ำหนักนะคะ แล้วก็ยกประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าครั้งที่ แปด หรือ สิบ เราจะเหนื่อยแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะคือท่า squat deadlift นั่นเองนะคะ จะไม่ได้ถ่ายท่า warm up เนาะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ warm up สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ จากนั้นเพิ่มน้ำหนัก แล้วยกต่อ แปดถึงสิบ ครั้งจนกว่าจะครบ สองถึงสาม เซตนะคะ เข้าสู่ท่าที่ สาม แล้วนะคะ ท่านี้คือ love hate relationship มากๆเลยค่ะ ท่านี้ชื่อว่า single leg lunges นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ warm up ก่อน สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ จากนั้นเพิ่มน้ำหนักแล้วยกต่อ แปดถึงสิบ ครั้ง ทำให้ครบประมาณ สองถึงสาม เซตนะคะ ท่าสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดท่านี้ชื่อว่า laying leg curl นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ ตบท้ายด้วย abs workout เลยค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะทุกคนแจมจะบอกว่าแจมไม่ขออธิบายหรือว่าบอกจำนวนครั้งจำนวนเซตแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ แต่แจมจะขอเอาเวลานี้ในขณะที่เพื่อนๆดูท่าออกกำลังกายของแจมอยู่ มาอธิบายว่าเป้าหมายของแจมในการออกกำลังกายณปัจจุบันนี้ แจมออกไปเพื่ออะไรแล้วกันนะคะ เป้าหมายในการออกกำลังกายในวัย สามสิบ ของแจมนะคะ ก็คือการพยายามคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนและไม่ให้ผอมจนเกินไป โดยเฉพาะตอนนี้แจมมีโรคประจำตัวก็คือโรคหอบหืดและภูมิแพ้นั่นเองค่ะ การออกกำลังกายของแจมนั้น แจมจะเน้นไปที่การขยับร่างกายแจมให้มากที่สุดเพื่อบริหารปอดแล้วก็หัวใจของตัวแจมเองด้วยค่ะ เมื่อพูดเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ วันพุธเป็นวันพักผ่อนของแจม แต่แจมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแจมมีอาการปวดหัวไมเกรนอย่างรุนแรงค่ะ วันพฤหัสนี้แจมก็พยายามเอาตัวเองมายิมแล้วนะคะ แต่ร่างกายมันบอกไม่ไหวจริงๆค่ะ เอาละค่ะ ไม่ดราม่าแล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ วันนี้อยู่ดีๆ แจมก็อยากออกกำลังกายแนวใหม่นะคะ ก็คืออยากลองออกกำลังกายแบบ CrossFit ดูเนาะ ว่าเราจะเหนื่อยจะตายไหม เพราะว่าการออกกำลังกายแบบ CrossFit นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะออกแบบ full body นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันศุกร์นี้นะคะ แจมขอเรียกการออกกำลังกายเซตนี้ว่า full body workout แล้วกันนะคะ คำเตือนนะคะ อย่าลืม warm up ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ <coughs> I would like to put it out there that I'm not an expert when it comes to CrossFit workout, and I'm definitely not a CrossFitter, and I'm so sorry if I write the workout name wrong. But I did enjoy this full body workout so much, and I would recommend you guys to try it.
That's it for today นะคะ I hope you guys enjoy this kind of video นะคะ หวังว่าทุกคนเพื่อนๆนะคะ คงจะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แจมด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม Thank you for watching.